ครับ พบกับผมอาจารย์กิติคุณ พลวันครับ ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ไพ่ยิปซีครับวันนี้เราจะมาพูดชะตาชีวิตของชาวราศีเมถุนนะครับหรือท่านที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมฮะ ค่อนข้างจะปวดสายตานิดนึงนะครับพอดีแสงสะท้อน นะฮะ ว่าชะตาชีวิตของคุณนั้นเป็นอย่างไรว่าจะเป็นเรื่องของงานเงินความรักครับนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับขอปรับไมค์นิดนึงฮะ โอเคครับขอทานโทษด้วยฮะสายไมค์หลุดนิดนึงครับ นะฮะสิบห้ามิถุนายนถึงสิบห้ากรกฎาคมนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับนะเกี่ยวเรื่องของงานเงินความรักนะครับโชคชะตาชีวิตต่างๆนะครับนะ นะฮะ วันนี้เรามาพูดเรื่องของงานก่อนตามระดับแรกสเต็ปแรกนะฮะเหมือนทุกครั้งนะครับนะ เรื่องของงานนั้นนะครับชาวราศีพฤษนั้นนะครับไอ้โทษครับ ราศีเมถุนฮะนะฮะ เรื่องของงานได้ไพ่สิบเหรียญครับ ได้ไพ่ เก้าถ้วย และได้ไพ่สี่ดาบ นะครับและสรุปคือได้ไพ่แปดดาบครับ นะ งานของคุณนั้นนะครับโดยเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงไม่ว่าผลงานคุณจะโดดเด่นตั้งแต่ต้นช่วงกรกฎาสิงหากันยาและต่างพวกนี้แต่คุณก็จะมีปัญหาเหตุเพราะว่าความประมาทนะครับผลงานเราเด่นแต่ตารางวางนิดนึงนะครับเรานะครับอาจจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนให้มากกว่านี้มีมนุษยสัมพันธ์มากกว่านี้มิฉะนั้นคุณจะมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะฮะและเจ้านายต้องลงมาเคลียร์เลยทีเดียวนะฮะ ส่วนคนที่คาดหวังตำแหน่งนะครับนะฮะคุณต้องนะฮะโชว์ผลงานให้ได้ดีกว่านี้นิดนึงครับและคุณก็จะมีความที่เรียกว่าเป็นรูปธรรมที่สามารถสัมผัสได้ว่าตำแหน่งเก้าอี้นี้คุณเหมาะสมนะฮะ ส่วนคนที่ค้าขายหรือคนที่ทำงานส่วนตัวนั้นนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวเรื่องอาหารการกินนั้นเดินหน้าได้เต็มที่ครับนะคุณจะมองได้ออกเลยว่าคุณนะนะฮะสามารถที่ทำกิจการเหล่านี้ได้อย่างเต็มที่มีกำไรเข้ามาอย่างชัดเจนแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวเรื่องข้อสัญญาไม่ว่าจะเป็นสัญญาเช่านะครับสัญญาซื้อของหรือเรื่องบริวารด้วยนะครับคนหัวหยิกหน้าก้อคอสั้นนั้นเป็นสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังนิดนึงอย่าได้ไปคาดหวังมากว่าเขาจะช่วยเต็มที่นะฮะคนที่เดินหน้าไปได้ดีก็คือว่าคนที่สามารถ นะฮะทุบโต๊ะหรือมีความมั่นใจตัวเองสามารถที่จะ ได้มีหุ้นส่วนนะครับคุณต้องตัดสินใจได้นะฮะอย่าไปกรณีที่เราต้องรับฟังหรือโอ้อวยอย่างเดียวครับนะครับก็นะฮะถือเป็นแนวทางหนึ่งให้สำหรับชาวราศีเมถุนนะฮะในการที่คุณจะเดินก้าวหน้าไปในเรื่องของการงานและธุรกิจนะครับ ต่อมาครับ เรื่องของการงานเสร็จแล้วก็มาดูเรื่องของการเงินนะครับ ว่าการเงินเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณณัฐนีบุญสาย เรื่องของการเงินเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูพร้อมๆกันดีกว่านะฮะ การเงินนั้นได้ไพ่ เด็กถือเหรียญ นะครับ มีไพ่เดอะฟูนะครับ และ Queen of Swords นะครับราชินีถือดาบนะฮะตามมาด้วยอะไรครับ ไพ่ The Hierophant นะครับ ดวงของคุณนั้นนะครับเรื่องของการเงินนั้นต้องบ่งบอกว่านะครับเงินคล่องทีเดียวนะครับในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมีเงินเดินสะพัดมีโชคลาภเข้ามาหลายรายนะครับเหตุเพราะทำบุญทำทานมากนะครับจะได้ผลบุญนี้หนุนส่งมีไพ่ Hierophant มานะครับทำให้คุณการเงินนั้นคล่องมือขึ้นเหตุเพราะว่านะครับสิ่งได้ผลบุญที่คุณทำมานะชัดเจนครับว่าคุณก็ได้รับในสิ่งนั้นนะครับคนที่กตัญญูกับพ่อแม่นั้นคุณก็จะได้ครับผลบุญนี้เช่นเดียวกันครับแต่ต้องระวังนิดนึงนะฮะชาวราศีเมถุนนั้นนะฮะเวลาให้ใครหยิบยืมเงินไปนะต้องทำใจเขาว่าจะเป็นเบี้ยหัวแตกนะฮะส่วนที่เล่นหุ้นไว้นะครับถ้าไม่ลบมากพอเงินเข้ามาใช้อยู่นะฮะก็ถือว่าสบายๆแบบเบอร์ชิวๆนะฮะทำให้คุณนั้นค่อนข้างจะมีเงินที่คล่องมือนะครับก็ถือว่านะครับโชคค่อนข้างดีอยู่แปลว่ายังมือสักอยู่บ้างส่วนคนที่ค้ำประกันใครอยู่นั้นนะครับต้องทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่านะฮะอาจถูกทวงถามนะครับว่าช่วยผ่อนชำระนิดนึงนะครับเพราะว่าคนที่เราค้ำนั้นไม่จ่ายอะไรเนี่ยนะครับนะฮะ ต่อมามาดูเรื่องความรักครับ ความรักของชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ความรักนั้นนะครับ ได้ไพ่สองถ้วยนะครับ เก้าดาบ นะฮะ เด็กถือถ้วย และสองดาบครับ ต้องบอกนิดนึงชาวราศีเมถุนนะครับคนที่มีรักซ้อนซ่อนรักคุณจะมีปัญหานะครับตั้งแต่กรกฎาเลยถ้าคุณจะทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักเพราะเหตุความหึงหวงกันคุณต้องกล้าตัดสินใจในการที่จะเลือกคนที่มองว่าดีกับเราและเขาคือคนที่ใช่มิฉะนั้นคุณจะมีปัญหามีผลต่อเรื่องของชื่อเสียงคุณด้วยคุณจะต้องรับการเสื่อมเสียนะฮะแต่คนที่ยังเป็นโสดนั้นอยู่นะครับคุณจะโชคดีมีคนที่ดีและเป็นคนที่ใช่นั้นเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตเราทำชีวิตเรานั้นได้หลั่นล้าเสียทีก็ถือว่าเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งนะครับส่วนคนที่หวังเรื่องบุตรนั้นนะครับจะสมหวังที่อยู่กินกันมานานนะฮะจะสมหวังเสียทีและหลายรายครับนะฮะบุตรลูกหลานจะนำความสำเร็จชื่นใจมาให้โดยเฉพาะช่วงปลายปีครับนะฮะก็ครบนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนวันนี้ขอเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ชาวราศีเมถุนและทุกๆราศีนั้นได้พบแต่สิ่งดีมีเงินมีทองมีความมั่งมีสีสุขคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังในใจคิดนะครับและขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงช่วยดลบันดาลให้ทุกท่านนั้นประสบพบแต่ความสุขเจริญครับวันนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ